สวัสดีชาว World of Tank ทุกท่านนะครับ พบกับนิกกี้เหมือนเดิมนะฮะ และช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงใหม่นะฮะ เป็นช่วงเรื่องง่ายๆกับนายนิกกี้นะครับ ก็จะเป็นช่วงที่ นำความรู้มาเผยแพร่กันนะฮะ มา อธิบายให้เข้าใจกันในเรื่องของ การเล่นพื้นฐานด้วยนะครับ แล้วก็มีปัญหาหลายๆอย่างในเพจเองหรือว่าใน channel เองที่ น้องๆหรือว่าเพื่อนๆ มาถามกันนะฮะ ถ้าผมเห็นตรงไหนที่มันสำคัญก็จะหยิบมันขึ้นมาเผยแพร่กันตรงนี้นะครับ ซึ่ง บางทีเราอาจจะมองข้ามนะ หรือบางคนอาจจะรู้แล้วนะ เป็นความรู้พื้นฐานนะฮะ ก็จะเอามารวมอยู่ในตรงนี้นะ เป็นความรู้ทั้งหมดนะครับ อย่างในคลิปนี้นะ คลิปแรกนะครับ ก็จะมาพูดถึง การโอนย้ายพลรถนะครับ การโอนย้ายพลรถนะทำได้ไม่ยากครับผม เดี๋ยวผมจะลองยกตัวอย่างให้ดูนะฮะ อย่างเช่น ที สามสิบเจ็ด คันนี้นะ ผมจะโอนย้ายผู้การไปนะครับ ไปที่ ที หนึ่ง นะ เป็นรถ tier หนึ่ง คันนี้นะครับ ขั้นแรกนะเราก็คือ ไป ชี้ที่ผู้การนะ ชี้ที่พลรถ คือผู้การคนนี้นะ แล้วก็คลิกขวา ส่งไปค่ายทหาร คำสั่งที่สองนะครับ คำสั่งนี้ก็คือจะส่งผู้การคนนี้ไปที่ค่ายทหารนะฮะ ถ้าเราเลือกคำสั่งที่สามนะ เป็น drop all crew ทั้งหมด ก็คือ พลรถทั้งหมดเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่คนเนี้ย ทั้งหมดนี้จะไปอยู่ในค่ายทหารทั้งหมดเลย แต่ผมต้องการจะย้ายแค่ผู้การคนนี้คนเดียวนะครับ ผมก็จะเลือกคำสั่งที่สอง ส่งไปค่ายทหาร รถคันนี้นะ ก็จะไม่มีผู้การอยู่แล้ว ก็จะไม่พร้อมที่จะออกรบ ถ้าคุณต้องการที่จะออกรบ หรือต้องการที่จะให้ มีผู้การคนใหม่ โดยที่ไม่ใช้คนเก่า ก็กด กด คลิกซ้ายปกตินะครับ แล้วก็ เลือกที่เกณฑ์ผู้บังคับการตรงนี้ก็ได้นะครับ มันก็จะหาพลรถมาให้ใหม่ที่เป็นตำแหน่งผู้การ เป็นผู้การคนใหม่ ที่ยังไม่มี skill อะไรทั้งนั้นนะฮะ แต่ถ้าคุณมีพลรถของประเทศที่รถคันนั้น ใช้อยู่นะฮะ อย่างเช่นคันนี้เนี่ยเป็นรถของอเมริกา ถ้าคุณมีพลรถของประเทศอเมริกาอยู่เนี่ย มันก็จะขึ้นมาให้ตรงนี้ คุณก็สามารถเลือกได้ แต่คนนี้เป็นคนเก่า คุณไม่ต้องการอยู่แล้วนะ คุณก็ไม่ต้องเลือกคนนี้นะฮะ แต่ในกรณีนี้นี่ผมจะต้องการเกณฑ์ผู้บังคับการคนใหม่ ก็กดมาที่เกณฑ์ผู้บังคับการตรงนี้นะครับ มันก็จะมีให้เลือกนะฮะว่าต้องการให้มีความชำนาญเนี่ย กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คือเราจะไม่ต้องเสียเงินเลย แต่ถ้าต้องการที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็ ซ็นต์ ก็ต้องเข้าโรงเรียนเฉพาะทาง อ่ามันก็จะไปฝึก ซึ่งตรงนี้มีค่าใช้จ่าย สองหมื่น นะครับ เสียเงิน สองหมื่น นะฮะ หรือถ้าต้องการให้ผู้การคนนี้มีความเชี่ยวชาญ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเลยเนี่ย คุณก็ต้องเลือกข้างบนนี้นะฮะ เขาก็จะจับผู้การเนี่ยไปสถาบันยานเกราะนะฮะ ไปฝึกที่นั่นก็จะมี ความเชี่ยวชาญอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แต่คุณต้องเสียทองเนี่ย สองร้อย นะครับ ซึ่งตรงนี้ผมไม่มีนะฮะ ผมก็จะขอใช้ของฟรีนะฮะ หลักสูตรเร่งรัดปกตินะครับ ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกดเกณฑ์ คุณก็จะได้ผู้การคนใหม่มานะครับ สังเกตว่าผู้การคนนี้มีความเชี่ยวชาญอยู่แค่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วก็ skill ทั้งหมดก็จะไม่มีเลย คุณก็ต้อง มาฝึกผู้การคนนี้ใหม่นะครับ ส่วนผู้การคนที่เราส่งไปค่ายทหารนะฮะ ก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ อยู่ในค่ายทหารแล้วนะครับ คราวนี้ผมจะต้องการให้ผู้การคนนั้นเนี่ยมาอยู่ในรถคันนี้นะครับ ที หนึ่ง แล้วก็คลิกที่ผู้การเหมือนกันนะของรถ ที หนึ่ง คันนี้ คลิกปกตินะ คลิกซ้ายปกติ ผู้การคนเมื่อกี้นะที่อยู่ในรถ ที สามสิบเจ็ด ก็จะมาโผล่ตรงนี้ เห็นไหมครับ เราก็คลิกเลยครับ เพราะว่าผู้การคนนี้มี Six Sense มาแล้วนะฮะ เห็นไหมฮะ แต่ ที่ค่า อี เอ็กซ์ พี ของผู้การคนนี้เนี่ย มันขึ้นตัวสีแดงนะครับ เพราะว่ามันมาจากรถคนละประเภทกัน คนละชนิดกัน วิธีแก้นะฮะ ให้เราคลิกขวา แล้วก็ไปที่แฟ้มประจำตัว แล้วก็มาที่การฝึกในแท็บที่สองนี้นะครับ คลิกที่คำว่าพาหนะคันปัจจุบัน แล้วก็ฝึกก็จะมีสาม step เหมือนกันนะฮะ มันก็จะให้เลือกที่ถ้าเรา ถ้าเราต้องการ จะฝึกโดยไม่เสียตังค์เนี่ย ก็เลือกอันล่างสุด ในกรณีนี้จะได้มาทั้งหมด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าต้องการ ฝึกให้ได้สูงกว่านี้ก็คือจะมีให้เลือกคือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ต้องเสียเงิน สองหมื่น นะฮะ แต่ถ้าต้องการให้เต็มเลยเนี่ย ก็ต้องเสียทอง ซึ่งผมไม่มีทอง ตรงเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะฮะ แต่ละคันเนี่ย แต่ละคันแต่ละกรณีในการโอนย้ายพลรถมาเนี่ย จะไม่เหมือนกันนะครับ อย่างในกรณีนี้เนี่ย เป็นรถ แอล ที ด้วยกันนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะหักเปอร์เซ็นต์ตรงเนี้ย หักไปไม่มากนะครับ ผมก็ฝึกเลยนะฮะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ฟรี รถคันนี้ ที หนึ่ง คันนี้ ก็จะมีผู้การที่มี Six Sense ที่โอนมาจากรถ ที สามสิบเจ็ด คันเมื่อกี้เรียบร้อยนะครับ นี่คือการโอน ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ ในเรื่องที่สองนะครับที่ เป็นเกร็ดความรู้เล็กน้อยนะฮะของวันนี้นะครับก็คือในเรื่องของการ เร่งการฝึกพลรถนะครับ การเร่งการฝึกพลรถเนี่ย จะใช้ได้ก็ต่อเมื่อรถคันนั้นเนี่ยเป็นรถถังชั้นยอดแล้วนะครับ รถถังชั้นยอดเนี่ย ก็จะมีตาราชพฤกษ์ติดอยู่ลักษณะนี้นะฮะ ติดอยู่ข้างๆสัญลักษณ์ของรถถังนะครับอย่างเช่นคันนี้เนี่ยเป็น Heavy Tank นะฮะก็จะเป็น สี่เหลี่ยมจัตุรัสซึ่งจะเป็นสามบั้งนะครับส่วนด้านข้างก็จะมีราชพฤกษ์สองอันนะครับนี่คือรถถังชั้นยอด รถถังชั้นยอดนี่คืออะไรรถถังชั้นยอดก็คือรถถังที่ใน หน้าวิจัยเนี่ยวิจัยหมดทุกอย่างแล้วนะครับก็จะได้เป็นรถถังชั้นยอด พอรถคันนี้เป็นรถถังชั้นยอดแล้วเนี่ย ทางซ้ายนะฮะ ด้านบนของพลรถเนี่ยจะมีให้ติ๊กถูกเล็กๆอันหนึ่งนะครับที่เขียนว่า เร่งการฝึกพลรถ นะฮะเราก็ติ๊กถูกลงไปเลยครับ มันก็จะถามนะฮะแล้วก็ ยืนยันการเปิดนะครับ เท่านี้นะก็จะเป็นการเร่งการฝึกพลรถแล้วนะครับ อย่างเช่นตอนนี้นะผู้การมีค่าประสบการณ์ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ความเชี่ยวชาญ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราเล่นคันนี้ มันก็จะไวขึ้นนะจะเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไวขึ้น แต่ถ้าเราไม่เปิดแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับถ้าเราไม่เปิดแล้วเราออกไปลบ ค่าประสบการณ์เนี่ย โดยปกติมันจะแบ่งออกเป็นสองส่วน ส่วนแรกนะก็จะเข้ามาที่ รถคันนี้ให้เพื่อให้วิจัยก็ขึ้นตรงนี้นะครับ ส่วนที่สองก็จะเข้าไปที่ค่าประสบการณ์กลาง ตรงนี้นะครับ ถ้าเราไม่เปิดเร่งการฝึกพลรถเนี่ย ค่าประสบการณ์เนี่ยมันก็ยังเข้าเหมือนเดิมคือเข้ามาตรงนี้ส่วนหนึ่งเหมือนเดิมนะครับอีกส่วนหนึ่งก็เข้าไปที่ค่าประสบการณ์กลางเหมือนเดิม ซึ่งตรงนี้เป็นรถถังชั้นยอดแล้วมันไม่มีอะไรให้วิจัยแล้ว เห็นไหมครับมันไม่มีอะไรให้วิจัยแล้ว เราจะเอาค่าวิจัยตรงนี้มาทำเพื่ออะไร ก็ เราก็ไม่ต้องการเพราะฉะนั้นเราก็เปิดตรงนี้ซะ อย่างที่บอกไปตอนแรกนะฮะ พอเปิดแล้วเนี่ยค่าประสบการณ์ก็จะไม่เข้าตรงนี้แล้ว ก็จะมาเข้าไปที่ พลรถต่างๆที่เรามีอยู่นั่นเองเป็นการเร่งการฝึกพลรถนะฮะและอีกส่วนหนึ่งก็จะเข้าไปที่ค่าประสบการณ์กลางเหมือนเดิมนะครับ นี่นะฮะก็เป็นทริคง่ายๆนะฮะเป็นความรู้ง่ายๆความรู้พื้นฐานนะฮะสำหรับคนที่รู้แล้วก็โอเคนะฮะแต่ว่าเท่าที่ผมคุยกับหลายๆคนเนี่ยน้องๆหลายๆคนก็ยังไม่ทราบกันนะวันนี้ก็เอามาให้ทราบกันนะครับก็เป็นความรู้พื้นฐานนะครับ ก็ในช่วงนี้นะครับในช่วงเรื่องง่ายๆ กับนายนิกกี้นะครับก็จะเป็นการตอบคำถามลักษณะนี้นะฮะใครมีคำถามอะไรก็ฝากไว้ในเพจหรือว่าถามไว้ใน เอ่อ Channel ก็ได้นะครับ แล้วก็ถ้าผมเห็นปัญหาตรงไหนที่น่าจะเอามาเผยแพร่ให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกัน ผมก็จะเอามาขึ้นอยู่ในช่วงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะฮะที่เอามาฝากกันนะครับ ก็สุดท้ายนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วก็พบกันอีกทีหนึ่งคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้นิกกี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ